กูสีน้ำตาลอ่ะ กูสีน้ำตาลกู โหวต หนวดสีน้ำเงิน
เอาเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่สีน้ำเงินไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยไม่นะไม่ใช่สีน้ำเงิน โอ้ยไปแล้ว โอ้ย <laughs> กูได้เสียงเด็กร้องไห้ <laughs> เป็นไรน้องเป็นไร <laughs> เป็นไรเป็นไร ทำไปไอ้เหี้ยแล้ว โอเค ต้องช่วยภารกิจทำภารกิจให้เสร็จ
มึงจะ ตีไปเอ เอตัวในสปาและ หมอน ผมสีม่วงเลยตายได้ไงใครเป็นนี่ เป็นอะไร ใครเป็นนักธุรกิจ หมอนอ่ะ เอาเอ ตีนอ่ะ เอามาฟาดกับเอโท แต่สับเครื่องเก่าของพ่อหนูอ่ะ
อะไรวะ อะไร สวัสดีครับ แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงชัวร์ วันนี้เราจะเล่นเกมอะไรไม่รู้ที่รู้ๆเล่นไปก่อนเถอะได้คลิปละหนึ่งอะ เกมอะไรเกมโอเคลูกเรือด้วย เยี่ยมไปเลย หน้าที่โคตรมีประโยชน์มาก โอ้โหมีแม่หมอมีอะไรเนี่ยผู้อำนวยการมีผู้ทำนาย สแปม หมอผี อะไรวะ <laughs> มีอะไรเนี่ย โอ้ยแหลกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ เฮ้ยไอ้ตกใจ อย่า อย่าทำภารกิจ เอ้า เอ้ยไม่ เอา เอา อือหือไอ้ผู้ทำนาย อ้าว เอาแล้วกูเอาเอาเอากลายเป็นอะไรนี่ เอาเอาแล้วกูฆ่าคนได้ไงนี่ เอา อะไร อะไร อะไรวะ เออไอ้เหี้ยผู้ทำนายเปรตเลย อะไรอะอะไร ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเออ เอา อ๋อ
สีขาวเป็นนักสะกดจิต
<laughs> มาโดนสะกดจิต ตายต่อหน้าเลยเปรตเลย โดนมีดแทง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  ให้ตายเถอะ
ตอนแรกหนูก็เดินตามพี่อีกแล้วเพราะหนูก็กลัวโดนฆ่า หนูเป็นผู้ทำนายแต่แม่ก็เป็นเหมือนกัน
ฮะ ฮะ
แต่ว่าหนูไม่ตามพี่อีกเพราะหนูกลัวโดนฆ่า
อะไรวะ พูดว่าอะไรนะไม่ได้ยิน
เราเป็นหมอ
เอาเอาหมอตายแล้วเหรอครับ
โดนฆ่าคนแรกเลย
เอาหมอตายแล้ว หมอตายคนแรกเลย
จบกันเลย
อาโม หมอเป็นไรตายอ่ะ หมอโดนฆ่าไง อะไรเนี่ย คนไหนหมอจำไม่ได้ ไอตัวตลก
มันเดินมาคนเดียวเลย มันรู้อย่างว่า ไม่รู้มันเดาหรือเปล่า
เดาหรือเปล่าเออใช่เดาหรือเปล่า
เนี่ยกูอยู่กูถ่ายอยู่ห้องไอ้นี่แหละ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยทำไมได้ยินเสียงคนเปิดไมค์เนี่ย ช่วยอะไรได้มั่งจะช่วยเนี่ย ช่วยอะไรไม่ได้เลยเลย ช่วยทำอะไรไม่ได้เลย
ปัดประสับ
แล้วทำไมโจมตีอะไรยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ยเอ้าเอาบั๊กไปแล้ว อย่างนี้ต้องหาคนติดตามชีวิตไปก่อน ไหนโจมตี ไอ้ไหนวะไม่ใช่นี่ดิ Amazing Thailand มึงเจอเนี่ย
น่าจะเจอกันไม่ดี
เฮ้ยอย่าเดินหนีดิ นี่ถ้ากูมีปุ่มฆ่ากูทำภารกิจไม่ได้ อะไร ช่วยด้วย เอาระบบมือได้คืออะไรเนี่ย เอาเกมดีคุณภาพดีไปแล้ว เออเฮ้อเออเฮ้อเออเฮ้อ ช่วยด้วย กดปุ่มไม่ได้จะทำภารกิจ ตึง ตึง
อ่า ผมเจอสีขาว ฆ่าสีชมพูครับ เพราะว่าผม เห็นเขาอยู่ใกล้ๆกัน
ผมอยู่แถวๆห้อง
นี่
แถวๆห้องแอดมินนะ ผมไม่รู้ว่าศพอยู่ตรงไหน
ออกก็ได้ครับสีเหลือง ถ้าคุณบอกว่าคุณเห็นอะ
มึงไงตัวดีเลยหมอเปรต แทงกูซะตายเลยเหี้ย มึงเนี่ยแทงกูเลยหมอหมอ
มึงไม่ได้อยู่ห้องแอดมินเด็กเหี้ย
เอา เอามาหยาบเฉยเลย
อยู่แม่มึงดิ
เอาเอา
คุณไม่เห็นเหรอ
มึงวิ่งออกมาจากสีชมพู
แน่ใจนะ
แน่ใจนะ เอ้ยแน่ใจนะ แต่ว่านี่คำนี้มัน ใช่ไหม สรุปกูก็ยังทำภารกิจไม่ได้อยู่ดี ทำไมอ่ะทำไม่ได้อ่ะเพื่อน เราทำภารกิจไม่ได้อ่ะมันบั๊กมันบั๊กขึ้นค่าอยู่เนี่ย โอ้วิญญาณโอ้โอ้โอ้วิญญาณสิงสถิต โอ้สวัสดี แยกทางเฮ้ยแยกทาง
ใช่ใช่
แล้วใครเป็นฆาตกรวะ
จำแล้วแต่ยังไม่มีคนมา เอามาแล้วคนมาเต็มเลย เข้าตรงป่าไม่ดื้อเลยอ่ะ
เหลือง เหลืองเป็นสะกดจิตใช่ไหมเหลืองเหลืองสะกดจิตใช่ไหมม่วงเป็นอะไรม่วงสายลับใช่ไหม เออพวกมึงฆ่ากันเองพวกมึงฆ่ากันเองเลย เออพวกมึงฆ่ากันเองนะ กูดู พวกมึงพวกมึงแลกมีดกันเลย เออกูลูกเรือก็กูแพ้อยู่แล้วไอ้เหี้ย มึงมึงแลกกันเองเลย มึงว่าไงวะ มึงอย่าโหวตดิฆ่า
ไม่รู้ อันนี้ก็แล้วแต่ คิดว่าใครคิดว่ากูเหลือง
อะไรเนี่ย
แล้วแต่
อะไร
กูว่ากูว่าเฝ้าเสียงตามครับ
อะไร
คู่ละ
กูเป็นลูกเรือนะกูลูกเรือแล้วกูเป็นคนบอก บอกให้ทุกคนฆ่าขาวเพราะกูเห็นว่าขาวเป็นศัตรู พวกมึงก็ควรรู้นะว่ากูบริสุทธิ์
ไม่ใช่
อืม ไอ้ม่วงอ่ะหรือ กูว่าไอ้ม่วงว่ะ แต่กูบริสุทธิ์นะเพราะกูเป็นคนสั่งให้พวกมึงฆ่าขาวอ่ะและขาวก็เป็นศัตรูอ่ะมึงก็คิดเอา
ฟังกูนะคือไอ้ไอ้ม่วงมันแปลงเป็นสีไหนวะสีเหลืองอะไปปาดไอ้มิ้นกูเห็นกับตา
ก็ ก็ไม่ไม่ต้องสงสัยอ่ะเพราะว่าผมเห็นสีขาวเป็นศัตรูแล้วผมก็บอกให้พวกคนฆ่าก็คือผมบริสุทธิ์
ว่า เห็นกับตาไงเอาเอาม่วงไป
เออม่วงไงม่วง
เหลือง
ไอ้เหี้ย
เอ้ยสีขาวไม่งเหี้ยไม่ผมคิดว่าขาวแล้วจบเลยแล้วกูคิดว่าจบเลย
เห็นไหม
ก็จบเลยเรียบร้อย
เอ้ยจบแล้ว โอ้โห
กูว่าแล้วไอ้แดงกับไอ้ม่วงมันเป็น
เป็น
สวยเพื่อนสวย
เป็นอะไรสีแดงเป็นอะไรยังไม่ได้เป็นเลย กูเป็นคนธรรมดาไม่ใช่เหรอ กูโดนสะกดจิตและกูก็โดนแทงตัวเองตายไปเลยอะอะไร <laughs> เอาอะไรอะ กูโดนกล่าวหา กูโดนกล่าวหาโหล ไม่ใช่กูไม่ได้เป็น กูโดนสะกดจิตแล้วก็โดนแทงตายตัวเองอะ บ้าหรือเปล่า โอ้โหจบแล้วครับจบแล้วโอเค